สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านจะอยู่ในช่องของมิตซูป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะ ผมนะฮะ หลังนะฮะ ก็คือดูแลช่องนี้นะครับผม กับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำแล้วก็มาทำความรู้จักกับ เจ้า Mitsubishi Triton นะครับ กับการนำเจ้ารถกระบะรุ่นนี้มา แต่งซิ่งนะครับ พร้อมโปรโมชั่นป้ายแดงที่ออกรถได้จริงๆนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็คือใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ การตกแต่งการดีไซน์ เดี๋ยวผมพาชมนะฮะว่าการตกแต่งแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับนี่ฮะอยู่ด้านหลังผมนะฮะก็คือ แคปเตี้ยนะครับ คือไททันเตี้ยแล้วเรามาใส่แม็กซิ่งแบบนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ แล้วก็ ดูที่ว่าการตกแต่งแบบนี้จะสวยงามเพียงใดนะครับ แล้วก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หมื่นเก้าพัน จริงไหมนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ทีตอนท้ายคลิปนะครับ โอเคครับคอยติดตามชม
สำหรับรุ่นนี้นะครับแคปเตี้ยนะครับ หน้าใหม่นี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ การตกแต่งแบบนี้ก็คือเราสามารถดีไซน์เองได้เลยนะครับ จากโชว์รูม อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ อย่างคันนี้ก็คือใส่ล้ออะโตมิกนะฮะ ยาง สองสามห้า สี่ห้า สิบแปด กดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับ สเต็ปนี้ นี่ฮะ นี่คือแต่งให้จากโชว์รูมเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ ใส่ยางซีรีส์ สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ กดหลังลงมา สาม นิ้ว ส่วนน็อตสีก็สามารถ เลือกได้เลยครับ สำหรับล้อของมิตซูก็คือเป็นล้อ ห้า รูนะครับ ก็เหมาะสำหรับรถซิ่งนะครับ ที่ ชอบซิ่งนะครับ นี่คือการจัดทรง ของรถคันนี้นะครับ มิติทั้งหมดก็คือบอกได้เลยว่าสวยมากครับ เพราะว่าหน้าใหม่ของมิตซูรุ่นนี้ก็คือหน้าสวยอยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งการของล้อนะครับ ก็คือใส่แล้วล้อไม่ยื่นนะครับ ส่วนด้านท้าย ลูกค้า จะให้ถอดกันชนหลังหรือไม่ถอดก็อยู่ที่ความประสงค์ของลูกค้าเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะฮะ สามารถแจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ สำหรับการดีไซน์รถของท่านเองนะครับ โปรโมชั่นแบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกการตกแต่งเองได้นะครับ ขอให้อยู่ในเงื่อนไขของ ที่เราคุยกันนะฮะ ในเงื่อนไขที่สามารถตกลงกันได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนฝากระโปรงแบบนี้ก็คือเรารับสติกเกอร์ให้นะครับ อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับ ว่าจะเป็นสี เดิมหรือจะให้แรปสติกเกอร์ก็อยู่ในเงื่อนไขสามารถโทร หรือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ มีเฉพาะในรุ่น แคปเตี้ยนะครับ แล้วก็สี่ประตูเตี้ยเท่านั้นนะครับ นี่คือภายในของ รถไททันรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือเกียร์ เดินหน้า ก็คือรุ่นนี้มีเกียร์เดินหน้า ห้า สปีดนะครับ มีตำแหน่งที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยนะครับ มี multifunction สามารถ control เครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มค่าครับกับราคา รถ หกแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่คือภายในห้องโดยสารของ มิตซูรุ่นนี้นะฮะ นี่ครับ ตำแหน่งแคปนะครับ
สำหรับการมารีวิวรถรุ่นนี้นะครับ พร้อมโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับ ก็คือดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ที่ยังสงสัยในเงื่อนไขก็ลองเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ข้อมูลของรถรุ่นนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ให้ลูกค้าทักผมเข้ามาในช่องทางที่ผมแปะไว้นะครับ มีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube คอมเมนต์เข้ามาครับ แล้วก็มีทั้ง ไลน์ นะครับ เป็น ไลน์ แอดนะครับ สำหรับลูกค้าที่กังวลว่าทำเรื่องแบบนี้ต้องวางเงินจองไหมก็คือของเราคือทำเอกสารฟรีนะครับ ไม่ต้องวางเงินจอง เลยนะฮะ ก็คือสามารถ สอบถามยื่นเอกสารก่อนได้นะครับ ให้ไฟแนนซ์พิจารณานะครับ ถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เดี๋ยวค่อยมาคุยรายละเอียดกันทีในการตกแต่งการดีไซน์รถแบบนี้ หรือว่าลูกค้าชอบแม็กลายไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีแม็กให้แบบนี้นะฮะ หรือแม็กลายอื่นก็ได้ครับ แวะเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ในช่องของ YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็ฝาก Follow ในช่องของ Facebook แล้วก็ ไอ จี ให้หน่อยนะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวพบกันอีกทีคลิปหน้านะครับ แล้วก็มีคลิปการส่งมอบรถที่จะอัปเดตให้ตลอดนะครับสำหรับข้อมูลที่จะนำมาเสนอก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ